เอาเลยครับ สวัสดีครับผมวันนี้นะครับอยู่กิตแบดบัดนะครับผมวันนี้เราก็จะมา solo rank carry โลกลืมกับ Slimz นี่เองนะครับ ซึ่งผมเนี่ยก็เล่น Slimz มา แล้วผมเนี่ยเคยบอกนะครับว่าไอหอก GPS เนี่ยมันเล่นไม่ได้แล้วนะครับ ผมไปเจอวิธีกดหอก GPS มาเพื่อนๆ หอกนี่พุ่งใส่หัวเลยนะครับผม
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ผมก็จะเล่นเป็นเซตประมาณนี้เนาะตีเร็ว ดาบไฟฟ้า ดาบขี้ดาบแดง ดาบดูดเลือดนะครับ เซตนี้เนี่ย
buff แดงเรายังไม่เกิด
โคตรแรงนะครับผม
Chỉ cần đi chung, nhất định sẽ chết chung.
จะใช้หอก จี พี เอสต้องเปลี่ยนเล็งเป้าหมายเป็นจำนวน เอช พี ต่ำสุดนะครับ เพื่อให้หอกเนี่ยพุ่งใส่หัวตัวบางๆนะครับผม แล้วก็พลังแฝงเป็น Holy Summoner นะครับ เวลาเรากดหอก จี พี เอส เนี่ย ปกติเราก็แบบกดท่าสองท่าหนึ่งใช่ป่ะกดแบบช้าๆเพื่อนๆ
Né giùm cái.
เดี๋ยวยิงสู้ก่อนเอาดิ มันมีหมิงว่ะ ทีนี้เนี่ยเวลากดหอก จี พี เอส แพทปัจจุบันนะครับ กดท่าสองและท่าหนึ่งรัวๆเลย กดท่าสองและท่าหนึ่งทันที กดแบบย้ำๆนะท่าหนึ่งอ่ะ เห็นไหม
Nghe lời họ, này coi như bỏ.
<laughs> หอกพุ่งใส่หัว <laughs> เดี๋ยวลองดูในเกมนะครับผมว่าเป็นยังไง
Mấy người kỳ vọng gì ở một con thỏ?
คือเวลา เราจะกดหอก จี พีเอส เนี่ยอย่างน้อยเราต้องเห็นฝั่งตรงข้าม
Né giùm cái.
ให้แบบ เฮ้ย นี่โดนว่ะ ให้แบบว่าขึ้นสัญลักษณ์ฝั่งตรงข้ามก่อนนะครับ แล้วค่อยกดหอก จี พี เอส นะครับผม แล้วนี่ยังไงวะเนี่ยมาเต็มเลยว่ะ
Rau, rau.
โอ้โห อันนี้ปามือนะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
โอ้โห บายแล้วฮะ โชคดีเพื่อน
Blood. An enemy has been defeated.
โอ้เพื่อนเราไม่มีใครมาเลยว่ะ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
ต้องเคลียร์บ้องก่อนครับ
Chả vô cái mỏ.
An enemy has been defeated.
Né giùm cái.
ต้องเคลียร์ก่อนครับผม คือเวลาจะกดหอก จี พี เอส นะครับ ให้กดท่าสองและท่าหนึ่งกดรัวๆย้ำๆทันทีนะครับผม มันจะเป็นหอก จี พี เอส นะครับ เดี๋ยวผมลองปาให้ดูนะ ท่าสองและท่าหนึ่งย้ำๆนะ เดี๋ยวละ
Chân ngắn đi bộ mỏi ghê á.
ย้ำๆไปเลย ปาโดนคีล่าเพื่อนๆเอาดิ
Né giùm cái.
<laughs> ทะลุมังกรโดนคีล่าเอาดิครับผม
An enemy has been defeated.
คีล่าแตก เอาดิ
Have defeated
อันนี้ปามือนะ
Tôi có lòng, nhờ anh em có lòng.
คือ จะกดหอก จี พี เอส ต้องมีท่าสองด้วยนะครับผม ไม่อย่างนั้นเนี่ยมันจะไม่ จี พี เอส ให้นะ ก็ต้องไปลองดูนะครับ ย้ำๆไป แม่นไหมล่ะ บอกเลยว่าโคตรแม่นครับผม
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เอา ตายครับผม
You have defeated an enemy.
แต่ต้องบอกนะครับว่าเพื่อนๆต้องกดทันทีนะ กดท่าหนึ่งแบบต่อจากท่าสองทันทีย้ำๆไปเลยนะครับผม ถ้าเพื่อนๆกดช้าแค่แบบเสี้ยววิอ่ะ มันก็จะไม่เป็นหอก จี พี เอส นะครับ
Chỉ cần đi chung, nhất định sẽ chết chung.
คือต้องกด ท่าสองปุ๊บท่าหนึ่งย้ำๆรัวๆไปเลย มันจะพุ่งใส่หัวเลยนะครับ เนี่ยอย่างเงี้ย เฮ้ยบางทีก็ไม่แม่นนะ บางทีเขาก็ต้องหลบได้บ้างนะครับเพื่อนๆ ถ้าแม่นตามหัวเลยก็โกงไปนะครับ
ถอย กำลังถูกส่งออกไป
มา
Mấy người kỳ vọng gì ở một con thỏ?
เฮ้ย หอก จี พี เอส โอ้ยโดนนะเว้ยแต่โอ้โหมันโอ้โหตายหมดเลยว่ะทรงและทรงนี้ไม่สวยครับผม ฟิกไปแล้วฮะตัวใครตัวมันครับ มามาหอก จี พี เอส หอก จี พี เอส เฮ้ยไม่โดนเกือบโดน สังเกตนะครับว่าหอกมันจะเอาตัวบางไม่ก็ตัวเลือดน้อยนะถ้าสมมุติว่าเราปรับเล็งเป้าหมายเป็น เอช พี ต่ำสุดนะครับ หอก จี พี เอส เฮ้ยไม่โดนได้ไงวะคืออย่างน้อยหอกอ่ะมันก็พุ่งพุ่งตามหัวแน่ๆนะครับผม อยู่ที่ว่าบางทีฝั่งตรงข้ามมันก็เคลื่อนที่นะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
บางทีมีคลิปบังนะครับ ก็ต้องดูด้วยนะว่า
Destroyed.
สถานการณ์ตอนนั้นเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวชิ้นต่อมาผมจะขึ้นเป็นดาบคลินะครับผม โอเค ดูเหมือนว่า
Chỉ cần đi chung, nhất định sẽ nhất.
เราจะ ได้คิวนะแต่ เราจะไม่ได้ป้อมนะครับผม Slimz เซตนี้เนี่ยผมรู้สึกว่าเป็นเซตที่ ตีแรงตั้งแต่ต้นเกมนะคือบางทีเนี่ยผมเล่น Slimz ไปออกทารอนก่อนเนี่ย บอกเลยครับว่าเหมือนยิงคีปอะเพื่อนๆคือยิงฮีโร่ไม่เข้าเลยอะ งงมาก อ้าวอ้าวแก๊ก
Thỏ bảy màu làm giàu cho bạn.
ทำไมดึงบูอย่างนั้นล่ะเพื่อนเดี๋ยวก็โดนนะ <laughs> เดี๋ยวนะคอไม่มีบูนะเพื่อน กีล่าอยู่ดาร์ก หอก จี พี เอส โอ้โหบางทีก็อย่างนี้ว่ะเฮ้ยเอา ผมเปิดอันตีแล้วเอาดิเอาดิมีดาบไฟฟ้าครับผมเอาดิครับ
Né giùm cái.
ไอ้อันนี้ไม่ จี พี เอส อ้าวโดนอีก
Has been defeated.
แต่ผมรู้สึกว่าหอก จี พี เอส เนี่ยมันจะแม่นก็ต่อเมื่อปาทางตรงนะ คือถ้าสมมติว่าศัตรูอยู่ทางเฉียงจอเราเนี่ย
Rau, rau.
มันจะไม่ค่อยแม่นนะครับ
An ally has
อ้าวแม็กบินไปตายครับผม
team has destroyed a
<laughs> ทำไมทำงั้นล่ะเพื่อน <laughs> มาผมก็ ฟาร์มไปก่อนฮะนาคอสก็ซิงง่องไปแล้ว
Mấy người kỳ vọng gì ở một con thỏ?
เอาเลยฮะฟาร์มไปเรื่อยๆครับ ผมต้องดีต้องผมต้องมีดาบขี้นะเพราะว่าเอา rune Rampage มานะครับ ต้องมีดาบขี้อะไม่งั้นนี่ ยิงไม่แรง แต่พอมีดาบไฟฟ้ามาช่วยก็ดีขึ้นเยอะนะครับ เดี๋ยวรอ
Ừ, chân ngắn đi bộ mỏi ghê á.
รอจังหวะเอาด้านล่างโดนว่ะเพื่อน ตีคีฟก่อนครับ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ไม่ทันแล้วล่ะป้อมล่างเนี่ย เอ้ยทำไมมันหน้าสั่นกันจังวะเฮ้ย หอก จี พี เอส ไม่โดนเนี่ย
Tự nhiên thấy rạo rực trong người ta.
พออยู่เฉียงเฉียงเขาไม่ค่อยโดนนะครับผมสังเกตได้นะเอ้ย
Đỡ em
โอ้โหแม่งเอ้ย
còn đánh.
<laughs>
Né giùm cái.
โอเคมา
Nghe lời thỏ, kiếp này coi như bỏ.
ปาไปก่อนครับ มันต้องแบบให้ศัตรูแบบ
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
เห็นเห็นอยู่บนจอหน่อยนะ มันถึงจะแบบปาแม่นๆนะครับ อย่างน้อยก็ เฮ้ยแก๊กดึงเกือบโดน หอก จี พี เอส ไป
Mấy người kỳ vọng gì á một con thỏ.
ไม่โดนไม่โดน ปาสุ่มๆไปบางทีมันโดนนะครับบอกเลยว่าพลิกเกมได้เลยนะครับผมสำหรับน้อง Slimz
โจมตี
อ้าวแก๊กดึงโดนเฉยอันนี้ไม่ใช่หอก
Chúng là khỏi tỉnh luôn.
จี พี เอส ผมปาเอง เพราะมันง่ายอยู่
Defeated.
Né giùm cái.
โอ้โหตายว่ะ
Defeated.
นี่ปาล่วง หน้าดิ
Chúng là khỏi tỉnh luôn.
เออเอาดิ คือปามือเนี่ยเอาไว้สลับปาล่วงหน้านะแต่ถ้าแบบจะเอาหอก จี พี เอส แบบ ปาตรงๆตรงๆอ่ะก็ใช้ได้นะครับ แต่ไม่ค่อยเหมาะกับการปาล่วงหน้านะสำหรับ สูตรกดหอกนะครับผม
Nhà anh em có lòng.
อันนี้ยังไง
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
มามามา จี พี เอสจี พี เอส จี พี เอส ครับผม
You have defeated an enemy.
อีกนิดนึงจะมีดาบแดงแล้วเพื่อน คือตอนนี้เนี่ยยิงแรงมากอะนะผมแบบ
กำลังไป
ยิงค่อนข้างแรงนะครับผม ยิงเข้าเพราะว่าฝั่งตรงข้ามมันก็ไม่ได้หนาเลยขนาดนั้นนะครับ
Chỉ cần đi chung, nhất định sẽ chết chung.
คีล่าหนึ่งตัว ฝั่งมันแครี่กับหมิงอยู่บน ผมอยากได้ป้อมล่างอะเพื่อนๆ เฮ้ยคีล่าอยู่นี่ว่ะ นี่ แม็กบินไปแล้ว โอเค
Thỏ bảy màu,
ดูเหมือนว่าแม็กจะกลับบ้านไปกันใช่ไหม
Destroyed a tower.
ขึ้นบ้านได้นะ เดี๋ยวผมหอก จี พี เอส มั่วๆไป
กำลังไป
ดาบแดงมาแล้วด้วย บอกเลย
Has been defeated.
โจมตี
เฮ้ยไม่โดนว่ะเฮ้ย อะไรวะ แรกๆก็แม่นอยู่นะเฮ้ยเพื่อน
Chân ngắn đi bộ mỏi ghê á.
Tower
<laughs> ไม่ได้แล้วด้านบนเราโดนว่ะไอ้แม็กกันไม่ได้แน่นอน
ป้อมในของเราถูกโจมตี
คีล่าปาอยู่
Your tower has been destroyed.
ยังไงครับมันจะกลับมันจะกลับนาคอสไป
skill ultimate ยังไม่พร้อม
เออนาคอสไม่ได้
Nghe lời thỏ, kiếp này coi như bỏ.
หอก จี พี เอส ครับผมแบบไม่เห็นตัวครับผม <laughs> เอาเด
Enemy has been
เอาเอาเอาไม่ต้องหนี เออเรียบร้อยโอเค มาดิครับ ผมบอกเลยตอนนี้หน้าไหนใครก็ได้ครับผม ขึ้นบ้านขึ้นบ้าน คือถ้าสมมติอย่างเงี้ยจังหวะอย่างเงี้ยศัตรูกันป้อมนะหอก จี พี เอส มันจะแม่นมากนะครับเพื่อนๆคือมันจะเป็นทางตรง ของการปาหอกนะครับมันจะดูแบบ หอก จี พี เอส มันจะแม่นนะแต่ถ้าสมมติว่าปาเฉียงเฉียงเนี่ย ศัตรูอยู่เฉียงเฉียงของจอเนี่ย ไม่ค่อยแม่นนะครับผม
Mấy người kỳ vọng gì á một con thỏ.
เดี๋ยวผมปาหอก จี พี เอส นะ
Né giùm cái.
โดนครับผมดูดิแบบไม่เห็นโอ้โหอันนี้ดึงโดนอีก โอเดแตกไปดิ ยังไงโอ้โห ไม่ได้ว่ะ หอก จี พี เอส โดนเดเอาไปเด <laughs> เอาเด double kill ครับผม
Defeated.
เห็นไหมแบบเนี่ยเนี่ยแม่พุ่งตามหัวโอ้โหคีบังว่ะเพื่อนไม่งั้นโดนหอกไปแล้ว
Enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower.
เอาดิ เออตายหมดครับผม
Không có ai già hết, chỉ là do tôi quá.
เรียบร้อยครับ ก็ ถือว่ามันเป็นการ เอาหอก จี พี เอส กลับมาได้ ค่อนข้างโอเคนะคือเมื่อก่อนเนี่ยกดท่าสองกดท่าหนึ่งช้าๆเนี่ยหอกมันตามให้เลยนะครับ แต่แพทปัจจุบันเนี่ยกดช้าปุ๊บเนี่ยหอกมันจะไม่ มันจะไม่แม่นเท่าไหร่นะครับผมก็ไปลองดูก็ได้นะสำหรับการกดท่าสองแล้วก็กดท่าหนึ่งเร็วๆทันทีเนี่ย มันมันค่อนข้างแม่นมากนะ ครับผมก็
Bán lẹ về nhà ăn cơm bay.
ไปลองดูก็ได้สำหรับน้อง Slimz นะครับ ถือว่าก็สำหรับคนที่แบบ อยากเล่น Slimz แต่แบบปาหอกไม่แม่นอ่ะก็ไปลองใช้เทคนิคนี้ดูได้นะครับ มันปาค่อนข้างที่จะแบบว่า คือปาตรงหัวเลยล่ะนะครับผมถ้าแบบว่า ฝั่งตรงข้ามไม่ซิกแซกหน่อยหรือว่าไม่มีคีมาบังเนี่ย ผมบอกเลยว่าโอกาสโดนสูงมากนะสำหรับการปาหอกแบบนี้นะครับก็ จำไว้นะฮะกดท่าสองแล้วก็ท่าหนึ่งรัวๆทันทีนะครับ มันก็จะพุ่งไปตามหัวเลยนะครับผมอ่ะยังไงก็ไปลองดูกันได้นะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ